คุณเคยเป็นไหมคะ อ่านหนังสือ How to ของเศรษฐีระดับโลกที่เขาบอกว่า ถ้าอยากรวยต้องตื่นตี 4ถ้าอยากสำเร็จก็ต้องเข้าแก๊ง 5 AM Club แต่ผลลัพธ์คืออะไรคะตื่นมาก็นั่งงงๆอยู่ปลายเตียง เดินสะลึมสะลือไปชงกาแฟ หรือหนักสุดก็คือหยิบมือถือมาถ่าย TikTok จนถึง6โมงเช้า สุดท้ายพอไปทำงาน ก็เพลียร่างพังไปทั้งวัน แย่กว่าตอนตื่นสายซะอีกคำตอบมันเจ็บแต่จริงค่ะ เพราะคุณกำลังติดกับดักการเลียนแบบ คนส่วนใหญ่พยายามที่จะก๊อปปี้เวลาตื่นของคนสำเร็จ แต่ดันลืมก๊อปปี้สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ สิ่งที่เขาทำหรือว่า routine นั่นเอง การตื่นตั้งแต่ตี 4ไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น แต่กิจกรรมที่คุณทำหลังจากลืมตาต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดตัดสินว่าวันนี้คุณจะเป็นผู้ชนะ หรือเป็นแค่ซอมบี้ที่ตื่นเช้า แต่มันคือการเซตระบบสมองและก็จูนพลังงาน เพื่อให้พวกเขาชนะคู่แข่งตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้าน ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนจากคนตื่นเช้าที่งัวเงียให้กลายเป็นผู้ชนะที่ทรงพลัง เราจะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าร่างกายเราเปรียบเสมือนกับฮาร์ดแวร์ ส่วนความคิดและก็ความรู้คือซอฟต์แวร์ ต่อให้ซอฟต์แวร์ของคุณจะเทพแค่ไหน แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ไฟไม่เข้า เครื่องอืดแรมเต็ม คุณก็ทำงานใหญ่ไม่ได้ ดังนั้น 4 ข้อแรกนี้คือกระบวนการของ biohacking หรือการแฮกระบบชีวภาพเพื่อ boost เครื่องให้แรงที่สุดพร้อมที่จะรับวันใหม่ คนส่วนใหญ่ตื่นมาแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าใช่ไหมคะ แต่สำหรับคน 1%เขาจะดื่มสิ่งที่เรียกว่า morning cocktail สูตรในการทำก็คือน้ำอุณหภูมิห้อง แต่สมองและเส้นประสาทของเราสั่งการด้วยกระแสไฟฟ้า ซึ่งไฟฟ้าจะวิ่งได้ดีก็จะต้องอาศัยเกลือแร่ หลังจากที่เรานอนมา 8 ชั่วโมงแล้ว ร่างกายเราขาดน้ำและก็ประจุไฟฟ้านั่นเอง การเติมเกลือชมพูลงไปคือการชาร์จแบตเตอรี่ให้สมองตื่นตัว ให้สั่งการได้ไวขึ้นทันที ส่วนมะนาวก็ช่วยในการปรับสมดุล pH ให้ลำไส้ได้ตื่นตัว สิ่งนี้สำคัญกว่าคาเฟอีนมากนะคะ นั่นก็คือการรับแสงแดดภายใน 30 นาทีหลังจากการตื่นนอน ไม่ต้องจ้องดวงอาทิตย์หรอกค่ะ แค่ออกไปยืนให้แสงเข้าตาสัก 5-10 นาที เพราะว่าดวงตาของเราก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เชื่อมตรงกับสมองนั่นเอง ทันทีที่แสงกระทบเข้าตา มันก็จะส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าเช้าแล้วนะ เลิกปล่อยสารที่ทำให้ง่วงออกมาสักที แล้วก็ปล่อยฮอร์โมนพลังงานออกมาซะ ขยับตัวให้หัวใจเต้นแรงขึ้นนิดนึงค่ะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเป็น10กิโล เอาแค่ 5 นาทีให้เหงื่อพอซึมๆ จะกระโดดตบวิดพื้นหรือว่าโยคะก็ได้ แต่เป้าหมายคือสารเคมีตัวหนึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกว่าปุ๋ยสมอง ซึ่งการออกกำลังกายในตอนเช้าก็จะกระตุ้นสารตัวนี้ให้หลั่งออกมา จะช่วยให้เซลล์สมองเชื่อมต่อกันได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อนี้ยากที่สุดเลยนะคะ แต่คุ้มค่าที่สุด นั่นก็คือการอาบน้ำเย็นนั่นเองสำหรับใครที่ติดน้ำอุ่น ลองใจแข็งดูค่ะ ช่วงท้ายของการอาบน้ำเนี่ยให้บิดก๊อกไปที่น้ำเย็นจัดๆสัก 30 วินาทีถึง 1 นาทีดู ร่างกายก็จะเกิดอาการช็อก หัวใจจะสูบฉีดเลือดแรงมาก และที่สำคัญ สมองจะหลั่งสารโดพามีนพุ่งสูงถึง 250%เลยนะคะ ซึ่งมันคือยาแก้ซึมเศร้าตามธรรมชาตินั่นเอง และก็เป็นกาแฟธรรมชาติที่ทำให้คุณตื่นตัวแบบสุดขีด ตาสว่างได้ในทันที และความรู้สึกตื่นตัวนี้ก็จะอยู่ยาวนานไปหลายชั่วโมงเลยค่ะ สรุปนะคะก็คือตื่นมาแล้วเราต้องดื่มน้ำค็อกเทลสูตรพิเศษไปรับแสงแดดทำให้ร่างกายมีเหงื่อซึมนิดนึง อาบน้ำเย็นแค่4ข้อนี้คุณก็ได้ร่างทอง คือได้ฮาร์ดแวร์ของร่างกายที่พร้อมลุยงานยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์สเปคเทพแล้วค่ะ อย่าปล่อยให้ไวรัสเข้าสมองเด็ดขาดอย่าเพิ่งรีบออกไปลุยงานนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าฮาร์ดแวร์แรง แต่ซอฟต์แวร์ในหัวยังเต็มไปด้วยขยะหรือว่าติดไวรัส เครื่องก็พังได้เช่นกัน และนิสัย 4 ข้อต่อจากนี้ก็คือการติดตั้งแอนตี้ไวรัสและก็เซตระบบความคิดให้คุณเป็นผู้คุมเกมตลอดทั้งวัน รู้ไหมคะว่าคน 99% ทำอะไรบ้าง ตื่นปุ๊บก็คว้ามือถือปั๊บเช็คไลน์ดูข่าวต่างๆ ข่าวดราม่าต่างๆ แล้วรู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น วินาทีที่คุณเสพข่าวหรือตอบแชทคุณกำลังเปลี่ยนตัวเองจากผู้กำหนดชะตาชีวิตให้กลายเป็นผู้ถูกกระทำคุณอนุญาตให้เรื่องของคนอื่น อารมณ์ของคนอื่น เข้ามาปั่นป่วนสมองของคุณตั้งแต่ยังไม่ได้แปรงฟัน แล้ววันนั้นทั้งวันคุณก็จะรู้สึกวุ่นวาย เหนื่อย และก็วิ่งตามแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้น นี่คือเคล็ดลับของนักกีฬาระดับโลกและก็นักธุรกิจหมื่นล้านทำเขาใช้เวลาสั้นๆหลับตา แล้วก็ฉายหนังในหัวค่ะ สิ่งนี้จะสร้างความมั่นใจแบบลึกๆเลยนะคะ คนสำเร็จ1%เขาจะถามตัวเองด้วยคำถามเดียวค่ะว่าอะไรคือสิ่งเดียวที่ถ้าฉันทำสำเร็จ เรื่องอื่นก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายหรือไม่ต้องทำเลยก็ได้ จงหางานชิ้นนั้นให้เจอค่ะ งานที่เป็นโดมิโนตัวแรกที่พอผลักล้มปุ๊บตัวอื่นก็ล้มตามหมด ระบุมาแค่อย่างเดียวก็พอนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำสิ่งนี้เสร็จก็คือชนะต่อให้งานอื่นไม่เสร็จก็ถือว่าวันนี้คุ้มแล้วค่ะ พอรู้แล้วว่างานนั้นคืออะไรกฎเหล็กคือจะต้องกินกบนั้นซะ มาร์คทเวนเคยบอกไว้ว่าถ้าหน้าที่ของคุณคือการกินกบ ก็กินมันเป็นอย่างแรกในตอนเช้า แล้ววันที่เหลือก็จะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ งานที่ยากที่สุดสำคัญที่สุดมักจะเป็นงานที่เราอยากจะผลัดวันประกันพรุ่งที่สุดนั่นเอง ดังนั้นให้ใช้พลังสมองที่สดใหม่ที่สุดจากเฟส1และ2จัดการมันเลยนะคะก่อนที่จะเช็คเมลหรือว่าตอบไลน์เชื่อเถอะค่ะความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยงานที่ยากที่สุดของฉันเสร็จแล้วตั้งแต่10โมงเช้า อันนี้มันคือความฟินระดับโลกที่จะหล่อเลี้ยงใจของคุณไปได้ทั้งวัน จงใช้เวลาสั้นๆสัก 1-2 นาที หยิบเป้าหมายรายปีหรือว่า vision board ของคุณขึ้นมาดู เพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าไอ้กบที่เรากำลังจะกินเนี่ยหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำในวันนี้ มันจะพาเราขยับเข้าใกล้เป้าหมายใหญ่จริงๆใช่ไหม หลายคนขยันมากปีนบันไดเร็วมาก แต่พอถึงยอดตึกอ้าวปีนผิดตึก การรีวิวเป้าหมายทุกเช้าก็จะช่วยให้คุณไม่หลงทางนั่นเองนะคะ ก่อนที่คุณจะออกไปเป็นนักรบในโลกธุรกิจ อย่าลืมนะคะว่าคุณคือมนุษย์คนหนึ่งจงใช้เวลาสักนิดในการกอดคนที่คุณรัก กอดลูก หรือว่าเกาคางน้องหมาน้องแมวที่บ้านก็ได้ การสัมผัสจะช่วยหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินในความรักความผูกพัน มันคือเกราะป้องกันความเครียดชั้นดีเลยค่ะ มันช่วยลดความกังวล สร้างความมั่นคงทางใจ และก็เตือนสติเราว่าเราเหนื่อยไปเพื่อใคร และใครที่รอความสำเร็จของเราอยู่ นี่แหละค่ะคือกำลังใจที่สำคัญที่สุด